นี่ตอนนี้เราทอดไปแล้วนะทุกคนนี่ปลารอบแรกนะครับที่ทอดไป3ตัวเสร็จแล้วนะทุกคนทอดปลานะครับผมนี่ที่พี่นัทเอามาให้นะใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน
นี่ทุกคนกินข้าวกันนะครับนี่ ปลาทอดกรอบของเราเมื่อกี้นะครับนี่เฟิร์นทำนะครับไข่กับถั่วฝักยาวนะทุกคนแล้วก็มีตำถั่วนะครับหอยแครง นี่ทุกคนเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับนี่ทุกคนมากินข้าวกันนะครับ
สวัสดีนะครับผมวายอาข่าในเกาหลีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมเพิ่งเลิกงานกลับมาเนาะวันนี้ทำโอ1ชั่วโมงนะครับก็เลิกงาน 6:10 น.นะกลับมาจากห้องนะทุกคนก็เลยจะมาทอดปลากินกันนะครับวันนี้ปลาที่พี่นัทเอามาให้เมื่อวานนะทุกคนโอ้โหพี่เขาได้เยอะตัวใหญ่มากเลยนะเขาก็เลยเอามาฝากนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาทอดกินกันวันนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับที่เอาปลามาฝากเนาะก็เป็นปลากานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปลากันนะว่าเยอะแค่ไหนแล้วก็ตัวใหญ่แค่ไหนนะทุกคนเราจะมาทอดกรอบกันนะทุกคนนี่ดูนะครับ ปลาที่พี่นัทเอามาให้นะทุกคนโอ้โหเยอะมากนะเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหไซส์แบบประมาณสัก 3-4 นิ้วอย่างเงี้ยได้อยู่นะทุกคนเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราจะมาทอดกรอบกันนะทอดกรอบกินกับ ตำแตงด้วยนะครับตำแตงเนาะเดี๋ยวเราจะตำแตงกันด้วยนะทุกคนทอดกรอบรับรองว่าวันนี้ อร่อยแน่นะทุกคนไปนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับนี่ตั้งกระทะรอแล้วนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปทอดปลากันนะทุกคนนี่ตอนนี้เราทอดไปแล้วนะทุกคนมันสามารถทอดได้แค่ทีละ3ตัวนะทุกคนเพราะว่ามันตัวใหญ่มากเลยเนาะนี่พอใส่3ตัวก็เต็มเลยนะทุกคนรับรองว่าอร่อยแน่นะต้องขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับพี่นัทเนาะที่มาฝากนะครับผมนี่โอ้โหมีเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีเยอะนะทุกคน ปลารอบแรกนะครับที่ทอดไป3ตัวเสร็จแล้วนะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเนี่ยผมทอดแบบนี้ไปเลยนะทุกคนผมจะใส่แค่นี้นะ เพราะว่าใส่แค่อันนี้ก็อร่อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาลองชิมดูนะครับ อันนี้ผมกินไปนะเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยนะกินไปต้องขอบคุณพี่นัทจริงๆนะครับ ที่เอามาฝากเนาะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรุงอะไรอร่อยนะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องไปทอดต่อนะครับผมนี่ตอนนี้นะครับเรากำลังทอดนะครับทอดปลานะครับผมที่พี่นัทเอามาให้นะใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนเหลืออีก2ตัวสุดท้ายนะครับ
นี่ทุกคนกินข้าวกันนะครับ นี่ปลาทอดกรอบของเราเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เฟิร์นทำนะครับ ไข่กับถั่วฝักยาวนะทุกคน แล้วก็มีตำถั่วนะครับหอยแครงครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับนี่ ปลาที่เราได้มานะครับ นี่ทุกคนมากินข้าวกันนะครับ เพิ่งไปอาบน้ำเสร็จนะทุกคนทอดปลาเนาะเมื่อกี้ทอดปลาแบบว่าร้อนมากนะครับผมก็เลยไปอาบน้ำมากินข้าวนะครับเนี่ย เอากินให้ดู เนื้อหวานนะครับ อร่อยนะเนี่ยทุกคน อันนี้นี่ผมไม่ได้หมักอะไรเลยนะทอดเสร็จแล้วก็โรยเกลือแค่นี้นะทุกคนทำแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะเพราะว่าเนื้อมันหวานธรรมชาติอยู่แล้วนะเนี่ย แล้วก็ตำถั่วนะครับ อร่อยมาก ปลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนแค่แบบมาถ่ายให้ดูนะครับผมระหว่างที่เรากลับมาจากที่ทำงานแล้วก็มาทำกับข้าวกินนะทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามชมทุกแพลตฟอร์มที่ผมเอาไปลงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับนี่ไปกินข้าวต่อครับทุกคน